วันนี้เรามาบุกตลาดกันอีกแล้ว ดีใจมาก feedback คือดีมาก จริง ๆ วันนี้ก็คือแบบจะมีร้านอาหารเยอะขึ้น ร้านค้าเยอะขึ้น ร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านก็คือดิฉันเองค่ะ จริง ๆทำผ้าขาวม้าขาย มันชื่อแบรนด์ว่าห่อฮาค่ะ ไม่รู้ว่าใคร สองร้อยห้าสิบเก้าอ่ะ มีกะทิทรงเครื่องทุกคนหาทานยากมาก สูตรเคล็ดลับจากทางใต้ แล้วก็บูธนี้บูธมาใหม่ของเรานะคะ น้ำพริกแม่ฉลวย
ก็คืออ่าถ้าเป็นตัวแรกสินค้าตัวแรกของร้านเลยอะค่ะจะเป็นน้ำพริกไตปลาแห้งค่ะ
อืม
ค่ะก็คือไตปลาแห้งอะเนื่องจากว่าแบบมาอยู่ภาคกลางแล้วแบบหาไตปลาที่มันเป็นรสชาติที่ตัวเองชอบทานที่นครอะไม่ได้
หาทานยากเนาะ อ๋อแล้วก็เลยบอกว่าที่บ้านคะทำผลิตเลยค่ะ
ทำเลยทำหน่อยค่ะ
ผลิตขายเลย นอกจากตลาดแล้วนะคะ ก็ยังมีเวิร์กช็อปให้เราได้สนุกสนานเพลิดเพลิน บอกคุณแม่จ่ายเงินก่อน จ่ายเงิน พี่นาวจ่ายให้ oh my god รอก่อนต่อคิวช็อปเนี้ยคือเด็กเยอะไง เราก็ต้อง control ให้ได้ว่าอะไรคือผลงานเรา อะไรคือผลงานเด็กๆ มาแล้วทุกคนเรากลัว